กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ล่ามที่ติดตามมากับทูตสยามเนี่ยก็ได้พูดว่าการที่เสนาบดีเชิญพวกเรามาอีกครั้งก็เพราะต้องการให้สยามส่งทหารไปช่วยจีน นะฮะ แต่สยามเองก็มีลูกศร ก็จริงแต่ยิงคนก็ไม่เข้านะดาบฟันก็ไม่ขาดลูกปืนก็ไม่มีประสิทธิภาพแล้วจะไปช่วยได้อย่างไร จะเอาอาวุธเหล่านี้ไปบุก ไปบุกข้าศึกของจีนได้อย่างไรนะฮะถ้าจะไปเนี่ยประเทศ สยามเนี่ยนะก็ต้องออกจากกวางตุ้งผ่านลิวกิว ประเทศฉัน อยู่ทางขวานะครับส่วนประเทศที่มีเป็น ข้อพิพาทกับจีนเนี่ยอยู่ทางซ้ายนะระหว่างทางเนี่ยมีโขดหินและก็คลื่นลมแรงไปทางเรือไม่ได้จะต้องไปกวางตุ้งก่อน ถึงจะไป ถึง ศัตรูของจีนได้นะพวกโจรที่มาบุกประเทศของท่านเนี่ย นะฮะในตอนนี้ก็เป็นคนจากฮกเกี้ยนทั้งนั้น นะโจรพวกนี้รู้เส้นทางขึ้นบกได้อย่างไรนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ